สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาแนะนำวิธีการนะฮะเช็คว่าแอปไหนที่เราเสียตังค์บ้างใน Google Play นะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเผลอนะครับ หรือว่าลืมเสียตังค์นะครับ หรือว่าเราจะได้ยกเลิกทันนะครับ เกี่ยวกับการเผลอกดสมัครหรือว่า แอปที่มันมากับพวกเบราว์เซอร์อะไรอย่างเงี้ยที่เราเปิดเข้าดูตามเว็บเนี่ย เรา เผลอสมัครโดยไม่รู้ตัวนะครับ บางครั้งเราแค่กดเข้าไปดูเงี้ยมันก็จะมีกดให้ทดลองใช้อะไรเงี้ย นะครับ เราอยากจะรู้ว่าเราเดือนนี้เราต้องจ่ายค่าอะไรบ้าง เราเสียอะไรบ้าง เรา ทำไมเราถึงต้องจ่ายนะครับ มันมีเหตุผลอะไรนะครับ แล้ววิธีการปิดกั้นหรือวิธีการ ที่เราต้องชำระหรือว่าปฏิเสธการใช้บริการเนี่ยเราควรทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะให้ทุกคนเข้าไปที่ Play Store นะครับ หรือ App Store แหละนะครับ ปกติแล้วในเวอร์ชั่นเดิมนะครับ มันจะมีขีด 3 ขีดอยู่บนขวานะครับ ของ iPhone จะอยู่ด้านล่างเนาะ Android จะอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่ามันจะมีขีด 3 ขีดให้เราเข้าไป แต่ตอนนี้มันเป็นการอัปเดตล่าสุดแล้วครับ เพราะฉะนั้นขีด 3 ขีดมันจะไม่มีนะฮะ ให้ทุกคนเข้าไปที่รูปโปรไฟล์นะครับ Android ทุกรุ่นเลยนะ เข้าไปที่รูปโปรไฟล์นะครับ โอเค หลังจากที่เราเข้ามาที่รูปโปรไฟล์นะครับ ทุกคนจะมองเห็นการจัดการและแอปและอุปกรณ์นะครับ แล้วก็มีการ ชำระและการสมัครใช้บริการทั่วไปนะครับ สมัครใช้บริการเนาะ ให้เราเลือกการชำระเงินและการสมัครใช้บริการนะฮะ ในหมวดนี้นะครับ มันจะพาทุกคนเข้ามาสู่หน้าต่างนะครับ สังเกตได้นะฮะ มันจะเหมือน คล้ายๆกันกับเวอร์ชันเก่า แค่มันเปลี่ยนจุดอยู่แค่นั้นเองนะครับ มันก็จะมีวิธีการชำระเงินนะฮะ แล้วก็การสมัครใช้บริการ รวมไปถึงงบประมาณและการประวัติการสั่งซื้อนะฮะ แล้วก็ล่าสุดเลยล่างข้างล่างนะฮะ แลกรหัสลับของขวัญ แต่วันนี้นะฮะเราจะมาเช็คว่าเราต้องจ่ายค่าอะไรบ้างในแอป Play Store นะครับ เผื่อทุกคนค้างคาใจว่าเฮ้ยไม่ได้สมัครนะ ไม่ได้อะไรนะทำไมมันมาอยู่นะครับ ปัญหาเหล่านี้นะครับ เกิดจากหลายสาเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกคน โดยรวมแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นจากระบบไม่ว่าจะเป็น TrueMove One Call S มันไม่ได้เกิดจากระบบเหล่านั้นนะฮะ มันเกิดจากว่า มันจะมีแอปบางตัวที่เป็นโฆษณาที่ติดกับ เบราว์เซอร์ที่เราเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นเข้าไปโหลดรูป ดูหนังหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ บางเว็บนะครับ บางเว็บที่เราเข้าผ่านเบราว์เซอร์เนี่ย มันจะแถมแอปเหล่านี้มาด้วยนะครับ การสมัครใช้ชั่วคราว หรือว่าการเปิดแอปใช้ชั่วคราว พวกนี้ เวลาที่เรามันหมดสมมุติว่าเขาให้ใช้ 7 วันนะครับ ถ้าเกิด 7 วันเขาจะคิดเงินนะครับ โดยจะให้เราทำการกดยกเลิกตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นซึ่งเป็นตัวเล็กๆ ซึ่งเราไม่ได้สนใจเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เวลาที่คนเข้าผ่านเบราว์เซอร์นะครับ ผมอยากให้ทุกคนสังเกตอย่างนี้ว่า มันมีอะไรขึ้นมาว่าสมัครใช้บริการแล้วนะครับ เริ่มต้นใช้บริการแล้วนะครับ หรือว่า คุณไปกดตกเผลอกดตกลงอะไรหรือเปล่านะครับ และสิ่งเหล่านั้นมันจะนำมาซึ่ง ค่าบริการที่ทุกคนต้องจ่ายนะครับ บางคนนี่อาจจะเผลอกดโดยที่แบบว่าเฮ้ยไม่ได้อ่านอะไรเลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นในหมู่ของ ผู้สูงอายุนะฮะในการใช้บริการนะครับ ก็คือหัดเล่นหรือว่าเล่นโซเชียลไม่ค่อยเป็นนะฮะประมาณนั้นนะครับ ก็ให้เราเข้ามาจุดตรวจเช็คตามนี้แล้วกันนะครับ ว่า วิธีการแบบนี้นะครับ มันเกิดขึ้นจากแบบนี้นะฮะไม่ได้เกิดขึ้นจาก เอ้ยไม่ใช่เกิดขึ้นจากว่าดูคอ AIS dtac อะไรประมาณนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งพวกนั้นนะครับไม่ได้เกิดขึ้นจากเครือข่าย แต่ว่าเกิดขึ้นจากตัวของเราเองที่กดเข้าไป ดูในเบราว์เซอร์ ดูในเว็บที่มันมีโฆษณาแถมมาด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้า แค่นี้เองนะฮะ ถ้ามันมีการกดใช้นะฮะ ให้เรากดเข้า <laughs> ยังไม่ได้บอกวิธีดูเลยนะ <laughs> ให้เราเข้าไปที่นะครับ ตรงนี้ฮะ การสมัครใช้บริการนะครับ ตรงนี้ถ้าทุกคนมันมี เมนูขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น 1 2 3 4 นะครับ การใช้บริการอะไรลงไปเนี่ย ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ตรงนั้น เสียดายที่ผมไม่มีนะครับ จริงๆแล้วผมก็อยากจะ <laughs> ให้มันมีนะ แต่ว่ามันเสียค่าบริการผมก็เลยไม่ได้ทำให้นะ ก็คือให้ประมาณว่าเข้าใจว่าถ้ากดเข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะครับ มันมีเมนูเกี่ยวกับการใช้จ่าย หรือว่าการใช้บริการเนี่ย ให้เรากดเข้าไปนะครับ พอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยก็ให้เรายกเลิก มันก็จะมีให้เราบอกสาเหตุ แล้วก็บอกสาเหตุเข้าไป แล้วก็กดยืนยันแค่นั้นเองครับ เราก็จะเป็นการยกเลิกบริการนะครับ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ แค่เรามาให้ถูกจุดนะครับ การอัปเดตใหม่อาจจะทำให้ทุกคนงงนะครับ เพราะว่าผมมีสอนใน part ที่แล้ว แต่เขาบอกว่าเฮ้ยพี่มันอัปเดตใหม่แล้วผมไม่มีนะครับ ผมควรจะทำยังไงนะฮะ มันไม่มีเลยทำยังไงก็ไม่มีไม่มี ผมจะบอกงี้ว่าการสอนทุกการสอนนะครับ ในปีปีที่ผ่านมานะฮะ ในปีปีที่ผ่านมา มันอาจจะใช้ได้ในช่วงนั้นนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ระบบมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ขึ้นมาใหม่ คุณจะมาใช้ในปีนี้ไม่ได้ อาจจะได้ในบางกรณีนะครับ แต่ว่าผมก็จะพยายามอัปเดตคลิปให้มันเป็น วิธีทำแบบใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าเพิ่งหัวร้อนกันเนาะ <laughs> ก็อันนี้เป็นวิธีล่าสุดนะครับ ในการเช็คว่าแอปไหนที่เราต้องจ่ายตังค์บ้าง แอปไหนที่เราต้องเสียตังค์บ้าง ในกรณีที่เราไม่ได้เผลอสมัครหรือว่า ไม่ได้ตั้งใจสมัครแล้วมันมาเองแล้วเรามีวิธีการตรวจเช็คแบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะได้ยกเลิกทันไม่ได้เสียเงินเยอะกว่านี้เนาะ ก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้Mamboสวัสดีครับ